สวัสดีครับวันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมมีรถครอบครัวนะครับที่ยอดฮิตนะครับที่ขายดีมากๆเลยนะครับเป็นรถตู้พรีเมียม 11 ที่นั่งเป็นรุ่นท็อปสุดออปชั่นจะเต็มและยังเป็นสีดำด้วยนะครับเป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะครับเป็นสีที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากๆนะครับวันนี้นะครับเข้ามาใหม่แล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะครับจะได้ประตูไฟฟ้านะครับจากโรงงานเลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับมีกล้องรอบคันนะครับ cruise control นะครับและยังมีระบบนะครับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยนั่นเองนะครับออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะครับกับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับมาในปี 2019 นะครับเป็นรถบ้านนะครับและมีประวัติดูแลนะครับเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะเลยนะครับและเป็นรถสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับและราคาก็สุดจะพิเศษจริงๆนะครับวันนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นนะครับและราคานี้มาพร้อมด้วยของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับซื้อสดไม่บวกแวตฟรีค่าโอนนะครับซื้อจากไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับของแถมก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกมานะครับเราก็มีฟรีบริการนะครับไฟแนนซ์นะครับเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับเซ็นฟรีนะครับส่งฟรีนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีแต่ฟรีกับฟรีนั่นเองนะครับฟรีดาวน์ฟรีเซ็นฟรีส่งนะครับฟรีของแถมจัดเต็มนั่นเองนะครับและวันนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยดูออปชั่นว่าด้านในนะครับมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมพามารีวิวกันเลยนะครับทุกซอกทุกมุมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะครับตัวนี้นะครับเขาจะเป็นโฉม Minor Change นะครับปี 2019 จะได้กระจังหน้าเต็มๆเป็นโครเมียมมีกล้องรอบคันตรงนี้เลยนะครับและเขาจะเป็นนะครับป้ายทะเบียนฟ้านะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับรถรย2หรือรถนะครับตู้พรีเมียม 11 ที่นั่งจะเป็นป้ายทะเบียนสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้นะครับมีไฟตัดหมอกไฟ Daytime Running Light มีให้ครบถ้วนเลยนะครับและคันนี้นะครับตัวรถเขาเป็นสีดำนั่นเองนะครับเป็นสีที่ขายดีนะครับเบอร์หนึ่งเลยนะครับสำหรับรถตู้พรีเมียมสีดำนะครับวันนี้นะครับเรามีเข้ามาแล้วนะครับใครที่หา สีดำอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับหยุดดูคลิปนี้ได้เลยนะครับล้อแม็กนะครับจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับเป็นแม็ก two-tone ขอบ 16 แม็กตรงรุ่นของ Hyundai H-1 นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับภายในนะครับซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับคันนี้นะครับเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับคัดสรรรถสวยสภาพดีนะครับมาบริการลูกค้าแน่นอนนะครับกระจกมองข้างครับสีเดียวตัวรถไฟเลี้ยวปลากระจกมองข้างและยังมีกล้องนะครับ Smart View 360 องศามาให้รอบคันนะครับมือจับกันรอยเป็นโครเมียมติดตั้งนะครับทั้งหมด4บานเลยนะครับและรุ่นท็อปสุดในเลยนะครับมาพร้อมด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับจากโรงงานทั้ง2ฝั่งซ้ายขวานะครับภายในเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมทั้งหมด11ที่นั่งและคันนี้นะครับติดตั้งในส่วนของม่านนะครับอย่างดีเลยนะครับมาให้รอบคันแล้วนั่นเองครับพรีเมียมหรูหรามากๆเลยนะครับดีไซน์ด้านท้ายต่างๆนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับเป็นรุ่นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อแล้วนั่นเองนะครับมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ระยะถอยมีให้ครบและคันนี้เขาติดตั้งตัวอักษรตัวนูนนะครับเป็นรุ่นของแกนสตาร์เล็กตัว VP โอ้โหอันนี้นะครับใครมองข้างนอกนึกว่าเป็นตัว VP นั่นเองนะครับและสำหรับด้านในนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเลยเบาะหนังต่างๆใหม่มากนะครับเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขันไม่มีขยับนะครับเดิมๆตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวตรงนี้ของเรานะครับสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูกันอย่างทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในรถกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai H-1 คันนี้นะครับนี่ม่านบังแดดต่างๆนะครับพลาสติกนะครับยังห่อหน้าจออยู่เลยนะครับทั้ง2ฝั่งซ้ายขวานะครับสติกเกอร์จากศูนย์นะครับแปะยังอยู่เลยนะครับอันนี้นะครับถือว่าเจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับฝ้าเพดานนะครับไม่มีอักขระเลขยันต์แต่อย่างใดนะครับใสสะอาดนะครับไม่สกปรกเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับนี่ เด้งแบบนี้เลยนะครับเป็นเสียบนะครับสามารถบิดสตาร์ทได้เลยนะครับนี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยโฉม minor change จะเป็นหัวหมอนนะครับรองรับศีรษะแบบนี้เลยนะครับปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับแผงประตูก็จะเป็นโทนสีเบจหรือสีครีมนะครับมือจับนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแบบนี้เลยนะครับช่องแอร์ต่างๆนะครับติดตั้งมานะครับนี่ตกแต่งมาเป็นลายนะครับลายไม้นั่นเองนะครับคอนโซลด้านหน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับมีระบบความปลอดภัยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับมีให้ครบเลยนะครับและสำหรับหน้าจอนะครับออปชั่นมีเดียมีให้ครบเลยนะครับวิทยุ FM AM เชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อมือถือนะครับ USB ต่างๆใส่แผ่น DVD นะครับ DVD ได้หมดเลยนะครับและยังมีในส่วนของ กล้องนะครับ Smart View 360 องศามาให้รอบคันเลยนะครับ สามารถเลือกมุมมองด้านหน้าด้านข้าง ด้านซ้ายด้านขวานะครับมีให้ครบเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ จะเป็นแอร์นะครับดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ มีแอร์ด้านหน้าแอร์ด้านหลังนะครับ แยกเป็น2 ตอนนั่นเองนะครับ มีช่องเสียบ USB 2 ตำแหน่ง HDMI นะครับ Power Outlet ตรงนี้อีก 1 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ ไมล์เพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ มีประวัติเช็คระยะตามระยะเลยนะครับพวงมาลัยจะได้พวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงและยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้ด้วยนะครับ และสำหรับด้านข้างนะครับฝั่งคนขับนะครับ จะมีปุ่มนะครับควบคุมนะครับประตูไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ หรือจะปิดเปิดการทำงานของประตูไฟฟ้าจากตรงนี้ได้อีก 1 จุด ยังมีในส่วนของคู่มือนะครับกระเป๋าคู่มือ book service ต่างๆนะครับมีให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานหน้าจอ คู่มือการใช้งานของประตูไฟฟ้านะครับ มีให้ครบแบบนี้นะครับ และสิ่งที่พลาดไม่ได้นี่สมุดรับประกัน หรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ มีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ นี่มีให้นะครับตามระยะเลยนะครับ ดูแลทุก 10,000 โลเลยนะครับ นี่มีทั้ง 2 หน้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถบ้านไมล์แท้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็หรูหรามากๆเลยนะครับ ได้ประตูไฟฟ้าจากโรงงานทั้ง 2 ฝั่งซ้ายขวานะครับ เปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีครีมหรือสีเบจนะครับ เป็นหัวหมอนนะครับรองรับศีรษะเป็นโฉม minor change หัวหมอนเขาจะรองรับศีรษะแบบนี้เลยนะครับหรูหรามากๆนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานพลาสติกนี่ห่อหัว belt อะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่เลยนะครับ และยังได้ในส่วนของพรมเข้ารูป เป็นพรมกระดุมแบบนี้นะครับ ใส่ให้รอบคันนะครับทำความสะอาดง่ายมากๆนั่นเองนะครับ และในรุ่นท็อปสุดเขาจะมาพร้อมด้วยทีวีเพดานนะครับ เขาจะมีทีวี 2 จอนั่นเองนะครับ จอด้านหน้านะครับ และทีวีเพดานนะครับ เขาจะสะท้อนภาพหน้าจอจากหน้าจอหลักด้านหน้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าด้านหน้าจะดูกล้องนะครับ ดูแผนที่ต่างๆนะครับ ก็จะสะท้อนภาพนะครับ ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ นี่โหออปชั่นจัดเต็มมากๆ ระบบแอร์นะครับเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับสำหรับ Hyundai H-1 ต้องบอกว่าทำระบบแอร์มาได้ดีมากๆครับแอร์เย็นมากๆนะครับสองฝั่งซ้ายขวานี้ 6 ช่องเลยนะครับ สามารถปรับแรงลมจากด้านหลังตรงนี้ได้อีก 1 จุดนั่นเองนะครับ ระบบไฟต่างๆ นี่พลาสติกนะครับห่อไฟบนเพดานนะครับ ยังไม่ได้แกะออกเลยอะนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์และโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ body ทั้งสองฝั่งนะครับ แก้มสองฝั่งฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีขยับนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานนะครับ ยังใหม่มากๆเลยนะครับ รอย marking รอยแต้มสีจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเครื่องยนต์นะครับใสสะอาดนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับ หรือคราบของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ A2 นะครับเขาจะระบุตรงนี้เลยนะครับ 175 แรงม้านั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล 2.5 ลิตร หรือ 2,500 ซีซีนั่นเองนะครับใสสะอาดมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ อัตราเร่งดีและที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับ ผมพามาชมพามารีวิวนะครับ กันทุกซอกนะครับยันอย่างละเอียดเลยนะครับ สวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ เป็นสีดำเป็นรุ่นท็อปสุดออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะครับ ต้องบอกว่า1,700,000ปลายๆเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับประหยัดไปแล้วนะครับ600,000กว่าบาทเลยนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดนะครับไม่บวก VAT นะครับฟรีค่าโอน ของแถมจัดเต็มเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์พิเศษไม่แพ้กันเลยนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ 7 ปีหรือ 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%เท่านั้นนะครับ ของแถมก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับ ฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับ น้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ แถมฟรีนะครับให้ 1 ปีเต็มเลยนะครับ และรับประกันหลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าอุ่นใจได้เลยว่าลูกค้าจะได้รถสวยสภาพดีนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับการันตีนะครับ มีเป็นลายลักษณ์อักษรให้ลูกค้าไปเลยนะครับ สบายใจแน่นอนนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับ ง่ายมากนะครับ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออนคาร์รถมือ 2 เป็นภาษาไทยเลยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมรถตู้พรีเมียม รถครอบครัวนะครับ รถสวยไมล์น้อย ปีใหม่ไมล์น้อยกันได้ทุกวันเลยนะครับ หรือนะครับท่านใดไม่สะดวกมาเราก็มีไฟแนนซ์บริการนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจะส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ หรือสนใจนะครับก็ง่ายมากสามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดใดนะครับเหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เรามีนะครับทีมงานนะครับมีแอดมินบริการนะครับตลอดเลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok นะครับหรือทางเว็บไซต์ของร้านเรานะครับ ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ หรืออยากจะวิดีโอคอลนะครับดูรถจริงนะครับก็ได้อีกเช่นกันนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ และก่อนที่เราทำการส่งมอบรถ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้ก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยนะครับ สภาพนางฟ้าสภาพพร้อมใช้งานสภาพพร้อมเดินทางแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ